ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับวันนี้คุณอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีนะก็พูดถึง บทบาทการทำงานของกระทรวงมหาดไทยตลอด1ปีที่ผ่านมานะยืนยันว่ากระทรวงมหาดไทยยุคนี้ นะไม่มีแตกแถวแล้ว นะไม่มีอำนาจเก่าไม่มีอำนาจใหม่ นะทุกคนต้องทำหน้าที่ตามนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมายนะเดี๋ยวลองไปฟังมท.1ฮะวันนี้ฮะ
อำนาจเก่าหมายว่าอะไร ไหน ไหนอ่ะเนี่ยนี่ก็คนเก่านี่ก็เก่า นี่ยิ่งเก่า เก่าหมดทุกคนนะครับ เพียงแต่ว่า ต่อให้เป็นปลัดเก่าปลัดใหม่ถ้าผมสั่งการหรือว่ามีนโยบายที่มัน ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยใครก็ไม่ต้องทำ แต่ถ้าชอบด้วยกฎหมายที่มันเป็นประโยชน์ ใครก็ต้องทำถ้าใครไม่ทำคนนั้นมีความผิดเพราะแค่นั้นเองโอ้ตอนนี้เข้าเกียร์5คว้าเกียร์6ยกเกียร์7เด็ดเกียร์8 8เกียร์9เข้าเกียร์10นะ ก็ ทุกอย่างมันมีความชัดเจน นะครับ แล้วก็ ทุกอย่างเวลาที่ผ่านไป ทุกคนก็พิสูจน์ให้ต่างคนได้เห็นว่า เขาก็เข้ามา ร่วมกันทำงานให้กับประชาชนให้กับประเทศ ไม่มีตรงไหนที่ทำให้กับตัวเอง การความเชื่อถือ ความยอมรับ ความผูกพันที่มันบิ้วขึ้นมาทุกๆวันมันก็ออกมาเป็นเรื่องของ การทำงาน แล้วก็มีผลของการทำงานที่ดีนะครับวันนี้เราก็ครบหมดแล้ว แต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับตามข้อเสนอของปลัดกระทรวงมหาดไทย นะครับซึ่งท่านเสนอมาผมก็เห็นว่าไม่มีคนไหนที่ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ มีคละเคล้ากันไปทั้งอาวุโสทั้งความสามารถ นะครับทั้ง อะไรต่างๆนานาก็ มีเวลาในการทำงาน นะครับ จริงๆถ้าเราจะกำหนดเป็นค่า KPI ก็กำหนดได้นะครับไม่มีปัญหา
โอ้โหนี่มท.1ยุคนี้นะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้บอกว่าไหนเก่าไหนใหม่ทุกคนต้องทำตามกฎหมายทำตามนโยบายที่ชอบด้วยกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ที่นั่งอยู่ด้วยเนี่ยคือผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
ที่นั่งอยู่นี่นะฮะ แล้วก็ได้มีการพูดถึงการลงพื้นที่ด้วยกันนะลงกันไป สุมหัวกันลงไปเวลาลงพื้นที่ ไม่ได้ไปเพื่อเอาใจใครนะแต่ไปเพื่อทำหน้าที่ของตนเองนะเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูภาพบรรยากาศตอนลงพื้นที่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ค่ะ ทำงานเป็นทีมอะมหาดไทยอะ
มท 1 มท2มท3อธิบดีปลัดลงไปในพื้นที่ฮะ
ค่ะ
นี่อันนี้ก็คือกระทรวงมหาดไทยยุคนี้นะแต่ทีนี้ปีหน้าก็ต้องรอดูนะ
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งอบจ.ด้วย นะ